ชมนะครับตอนนี้เป็นแปลงกระเจียวครับกระเจียวกับชะอมนะครับผมเป็นสวนผสมผสานนะครับ
สุ่มมอนบอรี่นะครับสุ่มบักมอนครับผมเป็นทางยาวแก้วมังกรครับผมเป็นความหลากหลายของพืชพันธุ์ครับผมตอนนี้ก็เป็น
นี่ก็จะเป็นแปลงกล้วย
ฟักทองญี่ปุ่น
กับมะละกอนะครับผมบักฮุงครับ ตอนนี้ก็เป็นกล้วยหลากสายพันธุ์ครับ ในการผสมผสานไป ตรงพื้นก็จะเป็นฟักทองนะครับผม เราเน้นความหลากหลายนะครับของ การพึ่งพาเจ้าของครับผมพริกนะครับ พริก ที่ปลูกไว้กินเองในครัวเรือนครับผม มีแค่2-3ต้นก็เหลือรับประทานนะครับตอนนี้ปลูกไว้ มันหลากหลายครับอันนี้ก็เป็น ฝรั่งครับบักซีดาครับ ตอนนี้เป็นความหลากหลายของพันธุกรรม ตรงขอบก็จะเป็น บักนัดครับผม บักนัดสตเวีย ปลูกเป็นแนวกัน ประมาณนี้ครับผมนะครับบ่อป่าบ่อหอยครับผม ตอนนี้เป็นบ่อหอยเชอรี่ครับ ตอนนี้เป็นบ่อปลานะครับ หอมนะครับผม หอมที่เราปลูกไว้เพื่อจะ ไปกินในครัวเรือนครับผม นี่ครับ หน้าตาของหอม ในช่วงวิกฤตโควิดจังซี่พึ่งพาเจ้าของให้ได้หลายที่สุดครับเป็นแปลงไผ่กิมซุ่งนะครับอยู่ในหลายอย่างครับผม ในสวนยางที่หน้าสวนครับนี่ครับความหลากหลายของเก็บของ โควิดอยู่ยาวเฮากับบ่น่าจะว่าตายครับถ้ามี ของกินหลากหลายในสวนของเฮาครับนี่ครับ นี่เรื่อยๆครับ ผสมผสานครับหลังจากกรีดยางก็เก็บหน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มเพื่อสต็อก อาหารเข้าไว้ตุนอาหารครับ บ่ฮู้ว่าโควิดสิอยู่นำเฮาอีกโดนส่ำใดครับ
มาเบิ่งการตัดแต่งกิ่งต้นกล้วยนะครับผม ช่วงหน้าฝนเราจะตัดแบบ แนบลำต้นนะครับผม เพื่อกันบ่ให้น้ำไหลเข้าไปในท่อน้ำเลี้ยง นี่ครับจงไว้ประมาณให้เหลือจัก5-7 ใบครับ เพื่อให้ อาหารขึ้นไปเลี้ยงลำต้น แล้วก็ไปเลี้ยง ปลีเลี้ยงกล้วย เลี้ยงปลี ให้อุดมสมบูรณ์ครับผมนี่ครับก็อยู่ประมาณนี้ครับ การดูแล เป็นเทคนิค ง่ายๆครับผม ลองมือครับ